สวัสดีค่ะ ชื่อพี่พลอยนะคะไพลินอาสานอกค่ะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีคนเรียกแม่เป้ง พี่พลอย เจ๊ไพหลายบทบาทมากค่ะ รู้สึกว่าอย่างแรกเลยนะคะ คือหนึ่งพลังบวก สมมติว่าอย่างเราอะกว่าที่จะได้ร้อยล้านคือหนึ่งเลยเราต้องมีธุรกิจก่อน แล้วการทำธุรกิจมันย่อมมีข้อดีข้อเสียปัญหาและอุปสรรคพลอยก็เลยเข้ามาปรึกษากับครูชูลี่ว่าเรามีอะไรที่พลาดไปหรือเปล่า หรือว่าเรามีอะไรที่เราจะต้องเสริมเข้าไปหรือเปล่า แล้ววันนี้คือได้รับแรงบันดาลใจเอาไปปรับใช้ในธุรกิจของตัวพลอยเองเยอะมากๆค่ะ อืมอย่างแรกเลยการทำธุรกิจมันจะต้องมีความโดดเด่น แล้วใช้เวลาในการหาโค้ชหรือหาผู้รู้เพื่อที่จะมาสอนพลอยค่อนข้างที่จะนานมาก แล้วพลอยก็ติดตามครูชูลี่มาสักพักใหญ่ ๆ แล้วค่ะ แล้วเราก็รู้เราก็รู้สึกว่าครูชูลี่น่าจะมีอะไรที่แบบว่าคล้าย ๆ กับตัวเราหรือเปล่า ก็เลยอยากจะหาแรงบันดาลใจจากคนผู้หญิงเก่งเหมือนเราอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยแบบโอเคเลือกครูชูลี่นี่แหละครูชูลี่น่าจะเป็นคนที่แบบสามารถสร้างแรงบันดาลใจ สร้างแรงดึงดูด สร้างพลังบวกให้เราอ่ะพาธุรกิจไปสู่ร้อยล้านได้ ก็เลยเลือกครูชูลี่ค่ะ ใช้คำว่าตรงใจครูชูลี่ไม่ได้ให้หมัดเดียว แต่ว่าครูชูลี่ให้ท่าถือว่าโอเคที่สุดแล้วก็ดีค่ะ ค่ะทาง Facebook นะคะไพลินอาสานอกนะคะ แล้วก็ทาง TikTok ก็คือ PowerPoint หนึ่งหกแปด นะคะ แล้วก็สินค้าของพลอยค่ะ ลินเน่ไฟเบอรี่ไฟเบอร์ค่ะ